สวัสดีครับผม หนูทดลอง LAZADA มาอีกแล้วครับผม รีวิวสินค้าจาก LAZADA รีวิวมันทุกอย่าง รีวิวแบบบ้านๆ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลรีวิวได้ ครับผม ก็ เหมือนคลิปก่อนหน้านั้นคือผมจะเปลี่ยนการนำเสนอไปในโทนมืดหรือโทนที่แสงสว่างน้อยหน่อยนะครับ ยกเว้นอะไรบางอย่างที่ต้องรีวิวโดยที่มีความชัดเจนความกระจ่างนะครับ ผมก็จะรีวิวถ่ายคลิปกันตอนกลางวันนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่ก็คือจะอัดคลิปกันตอนกลางคืน แล้วก็บรรยากาศมืดๆอย่างนี้ทำให้ผมนึกถึงไอ้ตัวนี้ พอดีสั่งไอ้ตัวนี้มานะครับผม สั่งของมา อันนี้เป็นกล่องของร้านเขาเลยเนี่ย เป็นหรือไงก็ไม่แน่ใจ หรือเป็นพวกจัดส่งอีกเจ้าหนึ่งก็ไม่แน่ใจอาจจะน่าจะเป็นของร้านเขาครับผม เดี๋ยวผมจะแกะออกมาดูแล้วกัน วันนี้ผมจะรีวิวอะไรเอ่ย มาดูไปด้วยกันดีกว่าครับมีดหายแล้วแกะยากต้องเอาเหล็กอย่างอื่นมาแกะแทน โอเค เอาพอพอพอได้เลยอะไรบ้างวะ มองไม่ออกเลย มืดมาก เอางี้เลย เอาไอ้สิ่งที่ สปอตไลท์ สปอตไลท์ อือฮึราคาไม่เท่าไหร่จำได้ว่าหกสิบกว่าบาทหกสิบกว่าบาท หกสิบกว่าบาทหรือเก้าสิบกว่าบาทประมาณนั้นอะไม่ถึงร้อย หกสิบกว่ามั้งปัญหาคือแบบหลายๆเจ้าบางเจ้าจะไม่ไม่มี list รายการว่าเราสั่งอะไรบ้างแล้วของราคาเท่าไหร่ โดยส่วนใหญ่เขาจะมีกัน โอเค เป็นสปอตไลท์หน้าตาแบบนี้นะครับ ดูกระจอกกระจอกบางๆบางๆหน่อย ก็กลายเป็นเหมือนว่ามันต้องเสียบปลั๊กนะครับผม โอเค ผมจะลองหาปลั๊กดูผมพอมีปลั๊กเหลือไหมลองดูนะครับสปอตไลท์ แอล อี ดี อันนี้ใช้ไฟ เอ ซี หรอ ใช้ไฟ เอ ซี นะครับ ไม่ใช่ไฟ ดี ซี แปลกมาก โอเคครับ เดี๋ยวลองเสียบดู โอ้โห สว่าง สว่างมาก สว่างจริง สว่างล้นเหลือ แล้วถ้าผมเอามา โอ้โห จ้ามากครับ เอามาเป็นแสงในการช่วยถ่ายคลิปไม่ได้เลย โห แบบมองอะไรไม่เห็นเลย จ้ามาก จ้ามาก โอ้โห สว่างมากครับ สว่างจริง แต่เหมือน ผมยังนึกไม่ออกว่าจริงๆว่าไอ้ตัวนี้มัน มัน มันใช้ทำอะไรได้บ้างเนี่ย เพราะว่ามันต้องเสียบไฟบ้านนะ พกพาก็ไม่ได้ ถามพูดถึงเรื่องความสว่าง สว่างจริงครับ สว่างจ้าเลย แสบตาเลยอะ แต่ว่า อือหือ โอเค เดี๋ยวแค่นี้ก่อนแล้วกัน อ่ะ เราจะมาดูนะครับ สงสัยต้องกลับเข้าโทนสว่างเหมือนเดิมครับเพราะว่า จะอธิบายบางสิ่งบางอย่างเราต้องมองเห็นได้ชัดเจน ดีไซน์ ค่อนข้างห่วยนะครับห่วยในสายตาผมผมถือว่าห่วย หักมากผมให้สองดาวในเรื่องของดีไซน์นะครับผม วัสดุก็ ผมไม่แน่ใจว่า สังกะสีบางๆหรือว่า เหมือนสังกะสีบางๆหรือพลาสติกหรือเปล่าหรือสังกะสีบางๆเป็นเป็นโลหะบางๆนะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรบางมากบางจริง นะ การใช้งานก็คือต่อ แอล อี ดี มาแล้วก็มีตัวนี้เป็นเลนส์ขยายนะครับเลนส์ขยาย ให้แสงมัน จ้าขึ้นไปอีก ถามว่าสว่างไหมสว่างครับเอาไว้ให้ความสว่างแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าติดตรงไหน ติดในบ้านก็สว่างเกิน น่าจะติดนอกบ้านก็สายก็สั้นเกิน ไม่แน่ใจจริงว่าเขาใช้ทำอะไรตัวนี้ น่าจะประมาณหกสิบห้าบาทถ้าผม จำไม่ผิดนะ เพราะฉะนั้นมัน คุ้มค่าไหมในเรื่องความสว่างเรื่องของอะไรก็ได้ครับแต่ว่าผมให้ของพวกนี้ผมให้แค่ผมให้ประมาณสามดาวแหละของสามดาวไม่เกินนี้ อืมใครสนใจความสว่างจ้าขนาดนี้ใช้ไฟบ้านสายสั้นแค่นี้นะครับ สั่งใน LAZADA มีขายนะ อืม อืมสำหรับผมแล้วไม่ work เท่าไหร่ผมนึกไม่ออกว่า มันใช้อะไรได้บ้าง ใช้นอกบ้านก็สายสั้นใช้ในบ้านก็สว่างเกินจ้าเกิน มันเป็นสปอตไลท์อะ น่าจะเป็นสปอตไลท์ใช้ส่องอะไรน่าจะนอกบ้านแหละแต่สายมันสั้นอย่างเงี้ยไปส่องไงติดบนหลังคาเลยแล้วลากสายมา ไม่เข้าใจเหมือนกันเอาเป็นว่าถ้าต้องการความสว่างมากๆไอ้ตัวนี้ support ได้ครับ แต่คงไม่สะดวกในการใช้งาน อืมใครสนใจลองหาดูใน LAZADA ราคาไม่ถึงร้อยผมจำได้ว่าหกสิบห้าบาทถ้าจำไม่ผิดหกสิบห้าบาท อืมใช่ใช่ เพราะเพราะราคาไม่ใกล้ร้อยอ่ะ อืม ก็ใครสนใจก็ลองสั่งดูนะครับ อืม ร้านไหนผมไม่บอกไม่ได้มาโฆษณา แค่ให้มาบอกให้รู้ว่ามันมีของแบบนี้ในจักรวาลแค่นั้นเอง โอเคครับคลิปนี้อาจจะไม่น่าสนใจอะไรมากคลิปหน้าอาจจะมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านี้ เดี๋ยวถ้าสนใจก็ กลับมาดูกันใหม่ครับผม ยังไงก็ ซับสไครบ์ด้วยก็ดีนะครับผมปล่อยคลิปมาเกือบร้อยคลิปแล้วไม่ไม่มีผู้ติดตามเลย ซึ่งก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะมาติดตามทำไม แต่ก็ทำให้ดูครับใครอยากดูก็มาดูกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ